สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมีกระบะสวยๆมารีวิวอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4J Plus ปี 2019 นะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นั่นเองนะคะ เป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะคันนี้เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้า จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทได้เลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะเดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ สวยๆเลย ตรงกลางนะคะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน2ทพเท่าสศาลานะคะ 8748 กรุงเทพมหานครค่ะ คันนี้นะคะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ8หน้า8หลังนะคะ ลูกค้า เฮงๆเลยนะคะ ทะเบียน ถัดมาในส่วนของไฟนะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย คิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้เป็นสีดำเงานะคะ ได้เป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงานะคะ หล่อๆเลย ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ17นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ17ยางปี 19นะคะ แม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างด้านใน สีมาร์กนะคะ ยังติดอยู่เลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลย ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะเงาๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่500,000ขอโทษค่ะ อยู่ที่ 51,158 กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลนะคะ รถปี 2019 นะ เหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ USB ค่ะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ภายในคันนี้ใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าเงาๆเลย เบาะเงาๆเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตู น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย ปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกออโต้1บาน เม็ดอาร์ที่ประตูนะคะ กลมๆสวยๆเลยค่ะ เลขถังนะคะ เห็นอยู่ชัดเจนนะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงานขอบ 17 นะคะ ยางปี 19 กระบะไลเนอร์ให้ดูกันก่อนเลย กระบะไลเนอร์นะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ กระบะไลเนอร์ไม่มีช้ำเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย ไฟท้ายใสๆเลยนะคะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัวนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัว ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว กระบะไลเนอร์ไม่มีช้ำนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 เท่านั้นค่ะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถใช้งานของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารนะ ไว้ที่หน้าบ้าน เดี๋ยวฟางจะทำการส่งงานไฟแนนซ์นะคะ ฝากเซ็นต่างจังหวัดให้ค่ะ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะลูกค้า คานหน้านะคะ สวยๆเลย คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ คานหน้าสวยๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะ รับประกันไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน เพจรถปีรถนะคะ สติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนเลยนะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้เดิมๆเลย เป็นตัว 2.4J นะคะ 2.4J Plus ปี 2019 นะคะ เป็น Smart Cab Prerunner นะคะ สีขาว เลขไมล์นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 51,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา 529,000 บาทค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะ สวัสดีค่ะ